สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณย่า ยูทูป นะคะ วันนี้คุณย่าจะมาอัปเดตต้นเคราฤาษีค่ะ ที่ปลูกไว้ในตะกร้าขนมจีนค่ะ แล้วก็ปลูกเพิ่มไปในฝาชีเล็กๆด้วยค่ะ ปกติจะต้องเอาไว้ใต้ต้นมะม่วง แต่ว่ามันหายไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่านกเขาจะเข้ามาจิกเอาไปทำรังค่ะ คุณย่าก็เลยต้องย้ายต้นเคราฤาษีมาไว้แถบนี้นะคะ ถ้าเขาอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ไม้ใหญ่ๆเขาจะเย็น อากาศจะเย็นเขาก็จะยาวแล้วก็งามกว่านี้ค่ะ อันนี้เราต้องเอาหนีนกค่ะหายไปเยอะเลยนะคะ คุณย่าก็จะฉีดน้ำทุกเช้าค่ะ ชมต้นเคราฤาษีนะคะ ต้นเคราฤาษีเขาก็จะช่วยดักฝุ่นค่ะ เหมือนเป็นไม้ฟอกอากาศไปในตัวค่ะ นกเขาก็มาจิกให้เห็นเห็นละค่ะ สามตะกร้านี้ก็ปลูกต้นลิ้นมังกรแคระ ปลูกเศรษฐีเรือนใน ที่คุณย่าได้เคยทำคลิปลงไปแล้วนะคะ เช้ามาก็สดชื่นค่ะ ได้มองเห็น ต้นไม้ ดอกไม้ก็สดชื่นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ